สวัสดีค่ะ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา ห้าสิบเอ็ด วัดเพชรพลี จังหวัดเพชรบุรี เปิดอบรมหลักสูตรชินสาสมาธิ สมาธิชนะใจตนเอง เป็นหลักสูตรระยะสั้นที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเมตตาให้ใช้เป็นหลักสูตรอบรมแก่ญาติโยมทั่วไป หลักสูตรชินสาสมาธิใช้เวลาในการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติภายในหนึ่งวัน ให้มีโอกาสได้มาเรียนรู้การทำสมาธิแบบง่ายๆ เพื่อการสะสมพลังจิตอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ แล้วสังคมนั้นก็จะเกิดความสงบร่มเย็น และอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข เป้าหมายของหลักสูตรชินสาสมาธิหนึ่งวัน หนึ่ง เพื่อให้ทุกคนรู้จักการทำสมาธิแบบง่ายๆ สอง ใช้เวลาเรียนและปฏิบัติน้อย แต่ได้ผลมาก สาม รู้จักวิธีทำสมาธิ เอาชนะใจตนเอง สี่ นำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า ให้รู้จักการทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยการอบรมในครั้งนี้ ผู้ที่เข้ารับการอบรม ได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสมาธิได้แก่ หนึ่ง จุดประสงค์ของการทำสมาธิ สอง อิริยาบถสี่ สาม จุดเริ่มต้นและการบริการ สี่ สมาธิกับการควบคุมอารมณ์ ห้า ประโยชน์ของสมาธิ หก วิธีสาสมาธิ พร้อมกันนี้จะได้ฝึกปฏิบัติเดินจงกรม นั่งสมาธิ อธิษฐานจิต และแผ่เมตตา ตามแนวทางคำสอนของสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้และเข้าใจการทำสมาธิแบบง่ายๆ ที่เรียกว่าสมาธิไฮเทค ใช้เวลาเรียนน้อยแต่ได้ผลมาก ประโยชน์ของสมาธิ หนึ่ง ทำให้หลับสบายคลายกังวล สอง กำจัดโรคภัยไข้เจ็บ สาม ทำให้สมองปัญญาดี สี่ ทำให้มีความรอบคอบ ห้า ทำให้ระงับความร้ายกาจ หก บรรเทาความเครียด เจ็ด มีความสุขพิเศษ แปด ทำให้จิตอ่อนโยน เก้า กลับใจได้ สิบ เวลาสิ้นลมพบทางดี สิบเอ็ด เจริญวาสนาบารมี สิบสอง เป็นกุศล เปิดอบรมที่ศาลาบุญมีโชติ วัดเพชรพลี จังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที การแต่งกายตามปกติและสุภาพค่ะ เรียนฟรี พร้อมทั้งมีอาหารกลางวันเลี้ยงฟรีค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ